เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับนี่ <laughs> นี่สายตูใส่เลยนะครับอ่าก็ในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็จะมาพูดถึงเป็น skin ปืนอัปเกรดนะครับโอ้โหก็นั่นแหละคุณผู้ชมครับก็เป็นธรรมเนียมหรือว่าเป็นทุกครั้งนะครับที่มีการอัปเดต patch ใหม่มาก็จะมาพร้อมกับปืนอาวุธอัปเกรดนั่นเองนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็กำลังลังเลแล้วก็หลายๆคนเนี่ยกำลังสงสัยว่าเอ๊ะเห็นผมเนี่ยรีวิวไปทางด้านของ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ไปแล้วหนึ่งกระบอกแล้วก็ยังเป็นตัว FAMAS อีกเอ้าแล้วตัวไหนมาก่อนกันแน่นะครับอ่ะก็วันนี้นะครับผมก็มีข่าวข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วนะครับว่า FAMAS จะมาก่อนนะครับจะมาแล้วนะครับเร็วๆนี้นะครับก็คงจะมาในวันที่เท่าไหร่ครับเดือนหน้าปะประมาณวันที่กลางกลางกลางเดือนหน้าประมาณสิบสอง สิบสามประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็บอกเลยว่าเป็นโห skin ที่สวยมากนะครับเป็น FAMAS คาบุกินั่นเองนะครับแบบรอยยิ้มของปีศาจนั่นเองนะโหโคตรแบบเฮ้ยโคตรเท่นะครับซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูเป็น item ของมันกันด้วยในตู้สุ่มเนี่ยว่ามีแนวโน้มจะมีของอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็มีท่าทางใหม่กันด้วยนะครับอ่าท่าทางอ่าเรียกตัวคาบุกิออกมานะเรียกปีศาจอะไรประมาณนี้เลยเนี่ยโคตรเท่นะครับครับอ่ะก็ถ้าผมแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปรับชมกันเลยดีกว่าเนี่ยว่าจะเท่อะไรขนาดไหนไปรับชมกันเลยนะครับไปกัน นี่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอ trailer พร้อมกันเลยดีกว่านะครับนี่ก็จะเป็นเหมือนปืนที่อยู่บนแท่นนะครับเหมือนดาบซามูไรอะไรประมาณนี้เลยนะครับโอ้ อุ้ยแบบประกอบร่างด้วยอุ้ย นึกว่ากระสือนะครับโอ้โห น่ากลัวจัดเลยเนี่ยคุณผู้ชมครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าจะเป็นวิดีโอตัวอย่างประกอบสั้นๆแนวคุณผู้ชมครับแต่ว่าก็จะเห็นว่าเหมือนแบบเป็นปืนของคาบุกิเหมือนปีศาจอะไรประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับก็หน้าตาคล้ายๆคาบุกินั่นแหละคุณผู้ชมครับหรือว่ามันก็เป็นปีศาจนั่นแหละคาบุกิก็คือจะเป็นปีศาจนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะก็เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูอ่าตัวปืนกันเลยดีกว่าเดี๋ยวว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงนะครับนี่อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าตาของปืนนะครับนี่แล้วก็การถือก็จะประมาณนี้เลยนะครับโหแล้วก็จะมีเหมือนเอฟเฟกต์เหมือนแบบเหมือนลูกวิญญาณอะไรประมาณนี้นะครับไหลเข้าตาไฟเหมือนดูดวิญญาณนะครับเออเหมือนปืนแบบดูดพลังวิญญาณจากข้างหลังนะครับแล้วก็เข้ามาที่ดวงตานั่นเองเนี่ยถือว่าโคตรจะเท่เลยนะครับแล้วก็อันนี้คือจะเป็นเริ่มต้นนะครับครับก็ดูไม่ค่อยเป็นคาบุกิเป็นปีศาจเท่าไหร่เลยนะจะเป็นเหมือนปืนธรรมดาธรรมดาเลยนะครับสำหรับเลเวลแรกๆนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวไปดูต่อไปกันเลยดีกว่าอ่ะก็สำหรับค่า status เริ่มต้นนะครับก็คือ damage หนึ่งนะครับแล้วก็อัตราในการยิงบวกหนึ่งเลยครับแล้วก็ลดความเร็ว reload ไปหนึ่งนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะแล้วนี่ก็เลเวลสองก็จะขึ้นชื่อเวลาสังหารเป็นแถบสีแดงแบบนี้เลยนะครับโอ้ สวยจัดแล้วอ่ะแล้วก็เลเวลสามเนี่ยเริ่มเป็นปีศาจเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มดูออกแล้วนะครับในเลเวลที่สามนะครับต่อมานะครับในเลเวลที่สี่นะครับก็คือจะเป็นเป้าเวลาสังหารนั่นเองนะครับเนี่ยก็จะเป็นเหมือนวิญญาณออกมาสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปลดล็อก ability ด้วยในเลเวลที่สี่โดย ability ก็ปกติเนี่ยพวก เอ เค ก็คือจะแบบเจาะ ice wall ได้ไวใช่ไหมล่ะก็คือจะเป็นปืนปกติแต่ตัวนี้ก็คือจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นเมื่อศัตรูวิ่งแนวนะครับหรือว่าเคลื่อนที่นั่นเองนะครับอ่ายิงแบบเขาวิ่งเราก็ไล่ยิงเลยนะครับสับยับเลยนะครับก็จะทำให้ damage ยิ่งแรงขึ้นนั่นเองเลยครับคุณผู้ชมอ่าแล้วก็อันต่อมานะครับคุณครับก็จะเป็นท่าทางของศพนั่นเองนะครับอ่าเป็นคือวิญญาณของศพที่ออกมาเลยนะก็จะเป็นเหมือนอ่าดวงวิญญาณสีแดงนะครับเหลวออกมานะครับครับอ่าเนี่ยจะเป็นเหมือนปีศาจแต่ว่าไม่มีอะไรให้ว้าวนะครับก็ปกติธรรมดาทั่วไปคล้ายๆตัวสกาเลยนะผมว่าเออต่อไปนะครับในเลเวลเจ็ดนี่แหละคุณครับก็คือจะเป็นท่าทางนั่นเองนะครับนี่ก็คือจะเป็นการเปิดหน้ากากนะครับแล้วก็ถือปืนออกมาแล้วแล้วก็มีวิญญาณเป็นโอ้โหออกมาเป็น สิบยี่สิบ ดวงเลยนะครับโอ้โหถือว่าโคตรเฟี้ยวนะครับสำหรับตัวท่าทางเปิดตัวของตัวนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าเตรียมตัวเสียตังค์ไว้เลยนะครับเตรียมตังค์ไว้หรือยังเนี่ยคุณครับก็โอ้โหโคตรเท่นะครับก็จะเป็น FAMAS แต่จริงๆเนี่ยผมไม่ค่อยจะจับเลยนะ FAMAS ยิ่งไม่ค่อยชอบเลย FAMAS เนี่ยยิงแบบสามนัดแป๊ะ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 ผมไม่เคยเล่นว่าเดี๋ยวนี้มัน nerf มันอ่า buff อะไรพังหรือเปล่าผมไม่เคยเล่นเลยนะครับอ่าก็ไม่รู้ว่าปืนนี้มันยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่าแต่ว่าถ้ามีท่าทางผมก็จัดนี่แหละ อัปเกรดนะเพราะว่าท่าทางของมันต้องมีเว้ยเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลที่อาจจะอยู่ในตู้กันบ้างดีกว่านะครับนี่ก็จะมี skin ice wall ตัวนี้เลยนะครับเป็นปีศาจตัวสีแดงตัวนี้เลยนะครับนี่ครึ่งซีกนะครับแล้วก็จะเป็นตัวร่มชูชีพเนี่ยโหสีฟ้าแดงนะครับสวยมากตัวนี้เหมือนปีศาจนะครับโคตรน่ากลัวเลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่า และต่อมานะจะเป็น skin กระเป๋านะครับอันนี้คือจะเป็นเลเวลหนึ่งนะครับจะเป็นกะโหลกกะโหลกธรรมดาเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เลเวลสองก็จะเป็นแบบเหมือนรวมร่างนะครับคุณผู้ชมครับมีแบบแบ่งครึ่งซีกนะครับกำลังจะรวมร่างเป็นหนึ่งเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ และในเลเวลสามก็คือจะเป็นตัวคาบุกิแบบเต็มๆหรือว่าเป็นปีศาจเต็มๆเลยนะครับนี่แบบโหแบบกำลังแบบพนมมืออยู่เลยนะครับโคตรน่ากลัวคุณผู้ชมครับโอ้โห เท่จัดเลยนะครับเป็น skin กระเป๋าเนาะอันนี้และต่อมานะครับก็คือจะเป็นตัว loot box หรือว่าจะเป็นกล่องดวงใจกล่องศพนั่นเองนะครับก็จะเป็นเหมือนปีศาจคาบุกิสองร่างแนวครับก็คือตัวสีขาวกับสีแดงเนี่ยก็จะแบบอยู่ติดกันเลยนะครับเป็นเหมือนที่แท่นวางดาบอะไรประมาณนี้นะครับแท่นวางดาบคาตานะอ่าก็อาจจะเป็นอาวุธประจำของตัวปีศาจตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับ และหลุดท่าทางมาใหม่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นท่าทางเรียกตัวปีศาจคาบุกิออกมานั่นเองนะครับโห ก็คือจะแบบโหแบบทำท่าทางเหมือนกันเลยนะครับระหว่างปีศาจกับตัวเรานะครับคุณผู้ชมครับเป็นตัว คนเรียกนะครับคุณผู้ชมครับ โคตรเท่แนวครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหนนะนี่ไม่ไม่มาในตู้สุ่มแน่นอนนะแต่ว่าก็ต้องรอดูว่าจะมาในกิจกรรมรูปแบบอะไรนะครับโหโอ้บอกเลยว่าลุ้นจัดๆเลยนะครับแต่ละของแต่ละชิ้นคือแบบอยากได้มากโดยเฉพาะท่าทางตัวนี้เนี่ยท่าทางเลี้ยวปีศาจเนี่ยโคตรอยากได้ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัว skin FAMAS ตัวใหม่หรือว่าจะเป็นอาวุธอัปเกรดตัวต่อไปนะครับซึ่งผมคาดว่าก็น่าจะมาประมาณวันที่ สิบสาม สิบสี่ กลางๆเดือนของเดือนหน้านะหรือไม่ก็ปลายเดือนนี้แหละผมว่านะคุณผู้ชมครับจะเข้ามาแน่นอนเลยสำหรับตัว FAMAS คาบุกิหรือว่า FAMAS รอยยิ้มของปีศาจนั่นเองเลยครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นกระบอกที่อะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วนะครับไม่นับของฟรีก็คือจะเป็นกระบอกที่เจ็ดนะโหแล้วท่าทางจะเต็มไหมเนี่ยคุณผู้ชมครับโหจัดเนี่ยคุณผู้ชมครับต้องจัดแล้วแหละ อ่าตอนนี้ก็มีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้างรู้สึกว่ามีกิจกรรมสายฟรีเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับมีอะไรบ้างโอ้โหอ๋อเติมเพชรรับตัวอ่ามังกี้มาแล้วเนี่ยบิสตันเนี่ยคุณผู้ชมครับแล้วก็จะเป็นอะไรอีกเนาะโหเยอะมากมายเลยนะกิจกรรมอ๋อ คือแบบเล่นกันไม่หวัดไม่ไหวนะของสายฟรีก็มีนะนี่เห็นไหมก็คือแจกเป็นชุดตรุษจีนเนี่ยเออก็คือวันตรุษจีนละก็แจกชุดหน่อยละกันนะอุ้ยมีลูกซองใหม่ด้วย เฮ้ยตัวนี้ของใหม่เว้ยคุณผู้ชมครับสามารถไปเล่นแล้วก็ได้รับฟรีกันได้ด้วยกิจกรรมทำยังไงอะผมยังไม่รู้เลยเนี่ยเลือกได้เลยเหรออ๋อ เลือกได้เลยเนี่ยคุณผู้ชมครับแล้วก็รับฟรีเนี่ยแล้วก็มีการแข่งขันโปรลีกอะไรด้วยเนี่ย โอ้ของใหม่เยอะมากเลยที่ผมไม่ได้เข้ามาดูเนี่ยครับก็ ตัวตู้ Diamond Royale ก็อัปเดตมาแล้วโกรอยัลมาสุ่มเล่นๆกันดีกว่าเนี่ย สุ่มเล่นๆดีกว่าคุณผู้ชมสุ่มกันหรือยังนะครับผมรู้สึกว่ามันเพิ่งอัปเดตวันนี้ปะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะหรือว่ามาตั้งแต่เปิดเซิร์ฟผมก็ไม่รู้นะแต่ว่า สุ่มเกลือจัดนะผมว่า เอ้ยเอาวะ เฮ้ยผมดูทรงแล้วไม่ออกแล้ววะ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห กะจะตันเลยไง กะจะตันเลยเหรอเอ้ย แบบเลขนำโชคยาวตันเลยเหรออุ้ยได้แล้ว นี่ได้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะ ร้อยอ่ะโอเคก็เก็บของไป นี่แล้วก็ตู้ Diamond Royale ก็มาเหมือนกันนะชุดผู้หญิงเนี่ยโคตรเวอร์เลยดิโอ้โหเอฟเฟกต์อลังการมาก โอเคครับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละไม่มีอะไรแล้วนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า